ครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเปิดกล่องนะครับ สินค้าที่สั่งมาวันนี้ก็คือที่ชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคารวมส่งแล้ว 256 บาท นี่ก็คือสภาพกล่องภายนอกที่ได้มาจากขนส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เครื่องชาร์จก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ ครับเดี๋ยวผมลองชาร์จกับแบตมอไซค์ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เครื่องชาร์จตัวนี้มันเป็น auto นะครับ คือเราเสียบปลั๊กแล้วก็เราก็สามารถชาร์จได้เลย และเครื่องมันก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ เวลาชาร์จเราก็ คีบที่ขั้วบวกก่อนนะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับ แล้วเครื่องก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ จะมีพัดลมหมุนด้านล่าง แล้วก็ไฟชาร์จระหว่างชาร์จมันจะขึ้นกระพริบนะครับ ไฟแดง แต่พอชาร์จเต็มปุ๊บมันก็จะขึ้นค้างแล้วก็ขึ้นว่า full นะครับ อันนี้คือ ชาร์จเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าแบตอันนี้มันยังมีไฟอยู่นะครับ แล้วพอเราชาร์จเสร็จเราก็ถอดขั้วลบออกก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขั้วบวก เดี๋ยวผมลองเอาแบตเก่าที่เสื่อมสภาพแล้วมาชาร์จดูนะครับเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เป็นแบตเก่าที่ไม่ได้ใช้นานเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ พัดลมก็จะไม่ทำงาน สถานะอะไรก็คือไม่ขึ้นเลย อันนี้เพราะว่าแบตมันเสื่อมมัน เสียไปแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้แล้ว ปุ่ม repair ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องเอาไปขายโรงเศษเหล็กอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดแบตที่ไม่เก่ามาก คือถ้าแค่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแล้วก็ลองเอามาชาร์จดู ถ้าชาร์จแล้วยังไม่ดีก็ลอง repair ดูก่อนนะครับ เผื่อ repair ได้ ก็อาจจะใช้ต่อได้ ครับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ